สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ช่อง YouTube ของเพื่อนไอทีนะครับ แล้วก็ทักทายไปยังทุกแพลตฟอร์มที่คลิปของเพื่อนไอทีจะไปถึงนะครับ วันนี้ผมจันถาวรเพื่อนไอทีนะครับ ก็มาพบกับเพื่อนๆ พี่ป้าน้าอา พี่ๆน้องๆอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ เขาว่านะครับ เขาว่านะทำแบบนี้จะหลีกเลี่ยงการ Sign in Microsoft Account ใน Windows ได้นะครับเขาบอกว่าทำอย่างนี้จะหลีกเลี่ยงการ Sign in ใน Microsoft Account Windows ได้ อย่างที่รู้กันว่า Windows 11 นะครับ เวอร์ชันใหม่ๆ 22H2 หรือ 22H2 นะครับ เขาจำเป็นที่จะต้องให้เพื่อนๆ หรือแม้กระทั่งผมเองหรือใครก็ตามนะครับ ที่คิดจะติดตั้ง Windows หรือ Reset Windows อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องมี Microsoft Account ก็คือ Hotmail หรือ Outlook ต่างๆนะครับ แต่ถ้าไม่มีทำอย่างไรนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับอันนี้ต้องขอบคุณนะครับเครดิตจากคุณโอ๊คคอมพิวเตอร์นะครับที่แนะนำมานะครับ ต้องขอบคุณนะครับคุณโอ๊คบอกว่าให้ทำอย่างนี้จะหลีกเลี่ยงการ Sign in ใน Microsoft Account ได้พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็ Reset Windows นะครับทำตามขั้นตอนเขามาเรื่อยๆ จนถึง Sign in Microsoft Account แล้วตอนนี้นะครับ เรามาริเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมขอเอาลำโพงขยับมาก่อนนะครับ แท็บไปครับผมจะแท็บไป
Accessibility.
แท็บไปไม่รู้ว่าฟังเสียงผมชัดหรือเปล่านะครับ
Volume.
แท็บไปครับ
Windows Setup. Back. Group.
แท็บไป
Sign in. Button.
ถึงขั้นตอน Sign in นะครับ เราจะหลีกเลี่ยงยังไงก็เลี่ยงไม่ได้นะครับ ผมพยายามหลีกเลี่ยงแล้วนะครับ ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ อันนี้แบบปกตินะครับ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงแบบที่ไม่ปกติ เราสามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับ แต่อันนี้ผมต้องการที่จะหลีกเลี่ยงตามตอกออกตามหน้าต่าง เอ้ยไม่ใช่เข้าตามตอกออกตามประตู แต่ว่าเขาก็ไม่ยอมนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะลองทำอย่างคุณโอ๊บคอมพิวเตอร์ว่าทำอย่างนี้จะหลีกเลี่ยงการ Sign in บน Microsoft Account ได้นะครับ Windows 11 นะครับ
Sign in. Button.
เจอ Sign in แล้วนะครับ ผม Enter เข้าไป
Windows Setup. Microsoft Account window. Get more when you sign in. Enter your email, phone, or Skype. Email. Sign in. Required.
นี่ครับ
D.
D.
เขาบอกให้ป้อนเบอร์โทรศัพท์พร้อมกับ Hotmail นะครับความจริงผมมีนะครับ แต่ผมไม่อยากลงนะครับ ให้เพื่อนๆทำอย่างนี้นะครับ พิมพ์ A A นี่คือ A alpha นะครับ ในช่องพิมพ์ของเขานะครับ
A.
แล้วก็ at นะครับ
At symbol, A.
แล้วก็ B B bravo นะครับ
B.
แล้ว .com นะครับ .com
Period, A at B, O, M.
นี่ครับ a@b.com นะครับ แล้วก็แท็บไป
Link, create a Microsoft account.
แท็บไป
Link, sign in with a security key.
แท็บไป
Learn more about signing in with a security key.
แท็บไป
Link, sign in options.
แท็บไป
Link, learn more.
แท็บไป
Link, Microsoft Services Agreement.
แท็บไป
Link, privacy state, learn more, button, next, button.
next นะครับ next next
Enter the password for at b.com, password, enter password, required.
นี่ครับ password นะครับจะขึ้น password มาให้เราใส่ไปเลยนะครับ 1 2 3 4 5 ท่านอบว่าอย่างนั้นนะครับ ผมก็จะใส่ไป 1 2 3 4 5 นะครับ
Hidden, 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 hidden.
จากนั้นก็ enter ได้เลยครับ
Oop, next, button, oops, something went wrong, someone has entered an incorrect password for this account too many times. To help protect you, we've temporarily locked your account, please try again later.
นี่ครับ
Accessible, volume.
เขาว่าอย่างไร ลองแท็บไปดิ
Windows setup, back, oops, something went wrong, next, button.
ลอง next ไปดูนะครับ next
Window, who's going to use this device, enter your name, edit, name.
ได้ด้วยนะครับ ได้จริงนะครับ ได้จริง
Enter your name,
นะ enter your name ผมใส่ admin ไปก็แล้วกันนะครับ
Cap A, Cap D,
นะครับ admin
Cap M, Cap I, Cap N.
นะครับ
Link, enter your name, edit, admin.
ใส่ admin ละ enter ไป
Link.
ไม่ใช่ enter ดิ แท็บไป
Next,
next
enter a password, pass.
password ผมไม่ใส่นะครับ ผมก็ next ไปต่อ
Link, next, Windows setup, just a moment, pick Windows set, choose privacy settings for your device, next, tab through all privacy settings to continue, button.
อ๋อ ได้จริงนะครับ ได้จริง ทีนี้ผมจะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปแล้วนะครับ ผมก็แท็บไป
Accessible, volume, Windows setup, back, location, get location-based experiences, Windows setup, back, location, get
Location ผมก็
space, uncheck,
not check เอาไว้นะครับ
find my device, space, uncheck,
not check เอาไว้เหมือนกัน
diagnostic, space, inking and typing, send up, space, tailored experience, space, advertising ID, Apps can use at space, learn more.
แล้วก็ผมก็ next ไปนะครับ
Accept all privacy settings, button.
อ๋อ accept all อ่ะ accept all
Windows Setup, just a moment, at level 2. Windows Update Promotion.
ไปแล้วนะครับ
Accessibility,
ได้จริงๆนะครับ
Volley, Windows Update Promotion.
ตอนนี้ก็รอนะครับ รอให้เขาเข้าสู่ ขั้นตอนติดตั้งต่อไปนะครับ
Windows, Getting your PC ready.
นี่ครับ
This might take a few minutes. Don't turn off your PC.
ได้จริงๆนะครับ ได้จริงๆ อย่าลืมนะครับ วิธีการหลีกเลี่ยง Microsoft Account นะครับ ถ้าเขาให้ใส่เมลเมื่อไหร่นะครับ ให้ใส่ a alpha แล้วก็ @bbravo.com นะครับ แล้วถ้าเขาให้ใส่ password หรือรหัสก็ให้ใส่ 12345 นะครับ แล้วก็ enter ไป
Getting your PC ready. This might take a few minutes. Don't turn off your PC.
ผมลองทำสดๆร้อนๆเลยนะครับ ผมก็ไม่เคยทำมาก่อน ปรากฏว่าผ่านเฉยเลยนะครับ ขอบคุณท่านอบคอมพิวเตอร์มากๆนะครับ นะครับ ก็เราก็มีวิธีหลีกเลี่ยง Microsoft Account ได้อีกวิธีหนึ่งแล้วนะครับ <coughs> ตอนนี้ผมก็รอ คอมของผมนะครับให้เขา
Getting your PC ready. This might take a few minutes. Don't turn off your PC.
ให้เขา ติดตั้งเสร็จนะครับ ก็อย่าลืมนะ ครับ
Start window, search.
เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เข้าสู่หน้าหลักของ Windows เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเพื่อนไอทีด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามเพื่อนไอทีใน 1414 plus แล้วก็มีคำถามใดๆ ก็ สามารถไปติดตั้ง ไม่ใช่ติดตั้งดิสามารถไปถามได้ใน Clubhouse นะครับ ไปแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ผม จันถาวรเพื่อนไอทีก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขร่ำรวยเงินทองและสุขภาพกันทั่วหน้าเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ สวัสดีครับ